คุณผู้ชมคะช่วงนี้บนโลกออนไลน์นะคะ คงจะเห็นภาพของไดโนเสาร์ ที เร็กซ์ โลดแล่นอยู่ในกรุงเทพค่ะ เรื่องนี้ที่ไปที่มาเป็นอย่างไรไดโนเสาร์ตัวนี้มาจากไหนนะคะ ไปติดตามชัวร์หรือมั่วนิ่มกับคุณมนชัยค่ะ
ชัวร์หรือมั่วนิ่ม เรื่องรถติดในกรุงเทพมหานครเป็นภาพที่เห็นอยู่เป็นประจำติดจากอุบัติเหตุบ้างติดจากการก่อสร้างบ้างแต่ถ้าบอกว่ารถติดในกรุงเทพติดเพราะไดโนเสาร์คุณผู้ชมอาจจะแปลกใจนะครับเหมือนอย่างคลิปที่ตอนนี้ในโลกออนไลน์เผยแพร่กันอยู่ตอนนี้เห็นพร้อมกันนี่แหละฮะตัวที่อยู่ในรถคันใหญ่ๆนี่นะฮะ ตัวนี้นะครับตัวนี้เห็นจะจะเป็นไดโนเสาร์ฮะแต่ว่าไม่ใช่ไดโนเสาร์ที่มีชีวิตนะครับเป็นหุ่นไดโนเสาร์แล้วคนก็ฮือฮากันไปทั่วพอจอดผู้คนก็มาเซลฟี่กันแบบนี้แล้วก็เกิดกระแสที่เป็น Talk of the Town หรือว่าพูดกันสนั่นเมืองว่าไดโนเสาร์มาทำอะไรที่นี่ ต้องย้อนกันกลับไปดูครับนี่คือ กลยุทธ์ทางการตลาดอย่างหนึ่งเพราะว่าเขากำลังขนส่งไดโนเสาร์ที่จะไปจัดแสดงไดโน Dinosaur Planet ที่สุขุมวิทนะครับก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของ M District เขาบริเวณ M Sphere ที่กำลังก่อสร้างนี่แหละครับจะจัดโชว์ Dinosaur Planet สิบ เดือนด้วยกันเริ่ม สิบแปด มีนาคมนี้งบลงทุนจากบริษัท พี ดับเบิลยู อาร์ ที่เกิดจากการผนึกกำลังกันของ เครือข่ายธุรกิจเนี่ยแหละครับใช้งบ ห้าร้อย ล้านบาทจะไปเนรมิตพื้นที่ดังนั้นก็จะต้องสร้างความสมจริงนี่ฮะอ้าปากได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่อยู่นิ่งๆนะครับสามารถขยับได้ด้วยนะฮะคนก็เลยรู้สึกว่า มันเกิดอะไรขึ้นแต่ท้ายที่สุดนะครับหลังจากที่ทราบความจริงกันบอกว่าไดโนเสาร์ตัวนี้จะเอาไปจัดแสดงและท้ายที่สุดจะมีการเก็บค่าเข้าชมนะครับคุณผู้ชมถ้าสนใจจะไปดูผู้ใหญ่หกร้อยบาทเด็กสองร้อยบาทบริเวณ เอ็มสเฟียร์ แต่กระแสเรื่องนี้ไปถึงหูตำรวจครับคุณผู้ชมเพราะว่าผ่านทั้งจุดที่ จราจรคับคั่งทั้งนั้นเลยครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปจนถึงบริเวณหน้าสยามพารากอนนี่แหละครับปรากฏว่าประชาชนสนใจถ่ายเซลฟี่ไดโนเสาร์ก็ใหญ่อยู่แล้วรถก็ชะลอดูคนก็ไปออกันพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลออกมาสั่งให้ตำรวจตรวจสอบเรื่องนี้ครับเพราะว่านี่ผิดกฎหมายครับข้อหาจอดรถกีดขวางการจราจรและบรรทุกของยื่นเกินความยาวของตัวรถมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทมองว่าถ้าจะโฆษณากันแบบนี้ผู้ประกอบการจะต้องประสานงานเจ้าหน้าที่ตำรวจคุยกับนครบาลก่อนให้เขาเคลียร์พื้นที่จะได้ประสานงานได้ประชาชนที่เขาทราบเขาจะได้ไม่เดือดร้อนนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องจริงที่เอามาตีแผ่ทำให้หลายคนสงสัยว่าหรือไดโนเสาร์จะบุกประเทศไทยแล้วบุกแล้วล่ะครับแต่ว่าเป็นโปรเจกต์ Dinosaur Planet ของเขาครับ